สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็วันนี้จะมาบ้านใครนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
มาแม่ออฟพามานะคะ
วันนี้เราก็มาบุกเนาะ
ทำไมมันสวยจังนะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
สวนของ สาวมนแอดชัยนะคะ
ว่าแม่ออฟเฉลยแล้วนะคะ
อยู่หรือเปล่าเนาะรถไม่เห็นมีเนี่ย
อุ้ยเขาปลูกอะไรปลูกมันสำปะหลังวะ
อืม
อื
ว่าเรามาเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์กว่าเราอีก
ม
โอ้เขาเซอร์ไพรส์เรานะไอ้ปาน
อืมเราว่าจะมาเซอร์ไพรส์นะนี่
รถไม่เจอ
นี่ไงเจอแต่สกูตเตอร์กับ
แต่ว่าน่าจะเจอบุคคลหนึ่งนะเนี่ยเหมือนรถพิรวันจังเลยอะ
ถูกต้อง
ใส่ผ้าแป้งร่ำนะ
โอ้แป้งล่ำลูกแล้วนี่
โอ้แป้งล่ำ
นี่นี่นี่
โอ้โห ไม่เจอกันนานพุงป่องเลยนะ
เราจะเอาไปไว้ไหน
โอ้โห
หืม
ไม่รู้จะไว้ไหนแล้วเดินขึ้นไปนู่นแล้ว
โน่นรถไอ้ชัยใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่ว่ะ
อ้าวร้องแล้วลูกร้องแล้วจะให้ย่ากินเลย่แล้วนี่
แม ว่าเห็นย่าแล้ว อือหือ สวยจัง บ้าน
น่าสาวมนและเธอน่าจะไปด้านนูอกหรือเปล่าเพราะว่าเราสาย
สีชมพ อ๋อ ถุงทองก็อยู่นู่น หัวซองสลับมาดูแล้ว โอ้มีบ้านสวยจัง
อ่ะลองดู
โอ้โห มาต้อนรับเลย
ดีค่ะถุงทองออมเงิน
ถุงทองออมเงิน ขออนุญาตถ่ายนะคะ น้องมน
ใช่ค่ะมาถึงแล้ว
พี่ชัยป้าหาลืมเอาหมวกออกมาละ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยจัง
สวัสดีจ้า น่ารักมากโอ้มีที่นั่งด้วยลูก
อือหือ ดีใจหรือแปลกคนแปลกหน้ามา
ดีใจดีใจนี่นะคะทักทายละ
เดี๋ยวสักหน่อยค่อยโทรหาแป้งร่ำโอ้ยโทรหา พี่ชายกับสาวมน ชวนชม สวย โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดู แป้งร่ำ อะไร เฮ้ย เฮ้ย เสียงดีจังเลย ทำไมบ้านฉวยจังบ้านหลังน้อยฮะ เออ อยู่ด้วยกันบ่โอ้ย เอายามาฝากแล้วแป้งร่ำ
นี่หมวยเอาย่ามาให้ แป้งร่ำด้วยนะ
เมื่อกี้ยังอยู่กกอกนะคะ ก็โดดมาถึงจำปาดงแล้วนะคะ
ตัวใหญ่แล้วนี่เป็นสาวแล้ว
จับหน่อย
โอ้นี่อ่าง
จับหน่อยอืม
สาปานี่อ่างกล้วยเพิ่นเด้อนี่
อ๋อ กินกล้วยบ่
เออ
กินกล้วย กินขนุนเหรอเนาะ
อืมหายดีแล้วนี่
อืมหายแล้วนะ หายแล้ว เก่ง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  ดื้อไหมนี่ อืม
ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ
เออ ไม่ดื้อใส่หน้านะคะ เจ้าของไปไหน
ไม่ดื้อแล้วลูกเนาะ
ขนตายาวหรือเจ้าของไปไหน
โอ้จับได้สบายเลย
สบาย ให้จับได้สบายเลย
อืม
สบายเลยมาอยู่นี่ เย็น
เดี๋ยวไปเลาะดูอันนี้ก่อนเด้อ
โล่งๆ จ้ะ ไปเลยเดี๋ยวสปายก็จะถ่าย แต่ละมุมแต่ละมุมนะคะ เห็นรถพี่สาวค่อยด้วยนะ พี่ลอม ไม่รู้ว่าไปไหน เดี๋ยวสักพักค่อยโทรหา อือ อืม สวย ว่าจะมาเซอร์ไพรส์นะ พอดีเขาไม่อยู่นะคะ ว่าจะเมื่อเช้าเซอร์ไพรส์ พอดีไม่อยู่ โอ้ยังมีน้ำอยู่นี่ แถวคลอง อือหือ ไปไหนแล้วเจ้าของ นี่พ่อเปาก็เอาหญ้า เอาแตงโมนะคะ มาฝากนะคะ เดี๋ยวพ่อเปาก็จะขนลงนะคะ แตงโมแอปเปิ้ลด้วยนะคะ มาฝาก นี่ค่ะ อืม ขนมาหลายกระสอบเลย แป้งร่ำก็จะได้กินหญ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อชัยก็น่าจะเอามาให้กินเนาะ
โอ้ร้องแล้วเฮ้ย
อืมเห็นหญ้าแล้วร้องแล้ว
เห็นย่าแล้วร้องแล้ว
เอามา บอกไง เอามา
โอ้ขนาดมันแดดมากแล้วนะนี่ขนาดเราวิ่งรถมาก็ยังเหี่ยวแล้วนี่
เนาะ ขนาดเมื่อเช้ายังสดๆเลย อันนี้แดดกรอบเลยเนาะ
แล้วเราก็ลงลงมานี่นะ
อืม
เอาลงไว้เลย
นั่นแหละ
เอาลงไว้ตรงโต๊ะนี่แหละ
จ้ะ ทำพันเราไปถ่ายคลิปนะ พ่อเปาเขายกคนเดียว
ยกคนเดียวก็ได้
อือหือ ปลูกอะไรเนาะ
เอาเข้าลงไว้
ไม่ได้ช่วยพ่อเปา ยกเลย ทำแบบนี้ไอเดียดีนะ ถือว่าไอเดียดีมากเลยนะคะ เอาเสามาตั้งเรียงราย มีกังหัน กังหันลมด้วย นี่ค่ะ สวยงาม โอ้ แถวนี้ก็มีคนมาอยู่แล้วเนาะ
ว่าแล้ว เรามาเซอร์ไพรส์นะเขาเซอร์ไพรส์กว่าเรา
เออ กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์เขา
เราเพิ่งเซอร์ไพรส์ทนายไปเมื่อกี้นี่
ทนายไหน
เอาทนายอะ
ทนายอันนั้นบอก
ขณะอุทัยเขาจะไปเก็บกระเจียวแต่ว่าเรามาจำปาดง
เหรอ
อืม
ทนายอุทัยจะมากกอกเหรอ
มาแล้วไปจอดหน้าบ้านค่อยบ้านไร่วันนั้นน่ะ
โห
ว่าไปจอดหน้าบ้านนะคุณครูว่า
แอดชิดก็เลยเอาให้แบ่งให้
เหรอ เหรอ
พ่อเปาอยู่ไหนว่าอยู่จำปาดงแล้วว้ายมันวะ
โอ้ ยท่านทำไมไม่บอกจะได้พาไปหา
เมื่อวันที่แกมาลำนั่นนะ
อ๋อ วันนั้นเนาะ นี่
เพิ่งปลูกอะไรเนี่ย
ไปแอบดูบ้านพี่ลอมก่อน เฮ้ มีสะพานไต่ข้ามด้วย
อืมมันเป็นสามีให้แบ่งนะคะ
น้ำแห้งแล้ว สมัยก่อนมีน้ำนะคะ หน้าฝนก็จะน้ำเยอะหน่อยนึง โอ้โห บ้านพี่ยูโร มีต้นกล้วยต้นอะไรแล้ว พี่ยูโรไม่คิดถึงบ้านป่ะ ไปอยู่ต่างประเทศโอ้ย มาอยู่บ้าน คอยรัก นี่ค่ะ อืม อุ๊ย เพิ่นปลูกอะไรนี่ บอน กุงไกเซอร์
พยายามไปตรงโต๊ะที่ก็ได้ จะได้ร่ม
ผัก ผักกาด นี่ถ้าออกมาเลย น่ากินนะ อืม เอาแตงโม เอาแอปเปิ้ลนะคะ มาฝาก พอนิ่มก็
เอาหลอโป้เลยนะ
กินได้แล้วนะแต่เช้า
เอ้ย มีอันนี้ด้วย นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ ให้โชคนะคะ กำลังจะโต ให้โชคให้ลาภ อืม ถ้าใครมีติดบ้านไว้ดีที่สุดนะคะสำหรับ นี่พญาแย่แย้นะคะพญาแย่แย้ โชคหมาน นี่ค่ะ ฮองเฮา ค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี สนับสนุนนะคะ สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันและกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ฝากแต่ละโปรแต่ละโปรนะคะ แต่ละสินค้านะคะ อุดหนุนนะคะ ให้บริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ